แดงบอกว่าแดงเข้าแต่สนามของเราไม่มีการอนุญาตให้เล่นการพนันนะครับ
กำลังตรวจเช็คเพื่อความชัดเจนท่านผู้ชมเพราะว่าเนื่องจาก
ถ้าอดไม่ได้จริงๆพ่อคอยเป็นเด้
เข้า โอ้เกี่ยวจากเห็นเครื่องในสาร
อย่ากระพริบตานะจ๊ะจะบอกให้เที่ยวนี้
เอาละครับท่านผู้ชมถือว่าเจ้าแม่ธรรมเนียมนั้นเดินทางมาถึงตรงนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายในรอบหากแต่ชิงกันเข้า 1-2 ของสายเท่านั้นเองท่านผู้ชมครับเอามาลุ้นช่วยกันครับ
ใครชนะ ที่หนึ่งในสายอยู่แล้ว
ข่อยกระรุ่นเมียบ้านข่อยละนะ
เจ้ายี่บ้านไหนเก
มันท่านี่แหละนะ
บัดแม่มันยังติ่งขึ้นมายี่บ้านนนเมือง
บอกเกี่ยว นักคนมันท่านี่นะ
กู มาได้ใจแต่ครับพี่น้องจากบ้านท่ากลาง
เย่
บ้านท่าสามัคคี
โอ้โห
ร่วมกับชุมชนพี่น้องจากกำมะลาไสย สรุปแล้วฝีพายนั้นมาจากประเทศอียิปต์
คิดจังไงเห็น
ยิบจากบ้านนนเมือง
เออ
ยิบจากบ้านแจ้งจง
ว้ายสะพบักเตย
ยิบจากบ้านท่าสามัคคี
สะพบักเตยเนี่ยมาพี่หรอกฉัน
ยิบจากบ้านท่ากลาง
บักเต้ยแม่นไผ่
คือมาจากประเทศอียิปต์
ฮะ
บักเต้ยแม่นไผ่
น้องผู้ที่สาม
เอาละครับเที่ยวนี้ พี่น้องอย่ากระพริบตานะจ๊ะจะบอกให้
โอ้โห
นะครับเพราะว่าเที่ยวนี้แพ้เป็นอันดับที่2ในสายแต่ถ้าชนะเป็น number one นะครับในสายเอ
โอเคถือว่าถูกต้องครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นเรือเที่ยวนี้ครับว่าพญานาคราชนั้นจะไปยืนที่หนึ่งในสายเอ
สุดยอด ใช่
หรือว่าจะหล่นไปอยู่อันดับสองของสายเอท่านผู้ชม
เอาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ พี่น้องกรุณาจับตาดูเรือคู่นี้ให้ดี
ทิศ
จ้า
ไอ้ถามเนี่ย
ว่า
ลองโง่เสียงไงกว่านี้กันนะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องชมเรือคู่นี้
ไงกว่านี้
บ่ได้มันเอาเสียงมันเป็นอย่างเสีย
มันจะมาทอดแต่
เอาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ จับตาดูเรือคู่นี้ครับถือว่าคู่นี้ทีมงานจัดให้เป็นคู่หยุดโลก
ใช่
ตอนนี้พี่ผู้ใหญ่สมจันทร์กับพี่ผู้ใหญ่ธีรพรโอ้ยอะไรจะขนาดไหนล่ะ
เริ่มปรึกษากันแล้วนี่
ตอนนี้
มันใครแล้วพอไงท้องดีแล้วเป็นคนออกเงินซื้อธรรมคงเลี้ยงทีมงานนี่
มีพายุสองลูกกำลังก่อตัวขึ้นฝั่งทางทิศตะวันตกของสะพานข้าม
ท่วมอีกแล้วเนาะหน้าฟาก
ท่วมแล้วหน้าเราสามไรก็ได้
ลำน้ำชี
ท่วมอีกแล้วเนาะ
และอีกไม่กี่อึดใจครับพายุทั้งสองลูกนี้ก็จะเดินทางเคลื่อนคอยมาฝั่งทางทิศตะวันออก
โอ้ยท่วมอีกแล้วหามเลย
ในการเดินทางเคลื่อนคลอยใน
หน้าทางโค้ง
แมน
ครั้งนี้อาจทำให้เกิดความเสียหายแก่ฝูงผักตบชวาและหมูปลาอันน้อยใหญ่
น้อยก็น้อยโพดเด้อ
นั่นคือเรือเจ้าแม่ธรรมเนียมพบกับเรือพญานาคราชโอ้โหนี่ เรือเจ้าภาพนั้นพญานาคราชส่วนเรือเจ้าแม่ธรรมเนียมนั้นของท่านสุภการปานเกิดตอนนี้เจอกันแล้วเรียบร้อย
ในนามของเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานครับพญานาคราช
โอ้โห เอาละดิ
ส่วนเจ้าแม่ธรรมเนียม89รับหน้าที่เป็นอคตุกะผู้มาเยือน
เขาบอกว่ารักพี่เสียดายน้อง นะครับ
เอาทั้งสองก็ค่าดองไม่พอ
ถูกต้อง สำหรับเรือพญานาคราชนั้นใช้ฝีพายจากกองพลทหารราบที่6กองพันทหารราบที่1รักษาพระองค์
มาไกล
แต่ค่าจ้างก็เป็นแสนหมดดิ
ส่วนเรือเจ้าแม่ธรรมเนียมนั้นใช้ฝีพายเป็นเยาวชนจากบ้านกกอก
โอ้ยว่ามันเด็กกำนันนกว่าแมนหมอ
บอ
อันนั้นเป็นตำบลตากล้อง
แสดงว่าเรือสองลำนี้ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็คงจะเหมือนลีลาวดีกับ
โอ้โห
ขออนุญาตทีมงานท่านโฆษกนะครับ
เลวตา ครับผม
เชิญครับ
เมื่อกี้นี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีได้มอบฮอมดี้แคลเซียม ดูบัญชีแล้วนะครับคงเหลือเรือเจ้าแม่ธรรมเนียมยังไม่มารับถ้าท่านยืนชมเรือของท่านอยู่ในขณะนี้ให้มารับฮอมดี้แคลเซียมเพื่อจะมอบให้กับพี่น้องชาวเรือของท่านด้วยครับเหลือแค่ลำเดียวขอบคุณครับ
ผู้จัดการเรือเจ้าแม่ธรรมเนียมครับท่านสุภการครับพบคุณพี่ธีรพรพี่ผู้ใหญ่สมจันทร์ท่านอดีตนายกสนิทหอละมาศด้วยพี่ฝ่ายจัดการแข่งขันครับ
สุภการปานเกิดไอ้หนุ่มธกสคิดไม่ออกบอกไม่ถูกกู้เงินง่ายสบายสบายต้องสุภการการปานเกิดครับสาขาอำเภอเมืองตอนนี้มาช่วยงานอยู่ที่สาขากำมะลาไสยครับสุภการปานเกิด
ไม่เลย ถ้ากาฬสินธุ์ดี ถ้ากำลังใสจริงๆเดี๋ยวเจอกันกับข้า ข้าไปแน่นอน
เอาละครับ มาดูสิว่าพยัคฆ์ร้ายจากบ้านแก่งสมหงครับหรือว่าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในนามขององค์ดำเรื่องเมืองฟ้าแดดสงอย่างโปงลางเลือดล้ำวัฒนธรรมภูไทยผ้าไหนแพรวา
โอ้โห
ผาสวยภูพานมหาทานลำปาวไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปีท่วมทุกปีทุกปีเจ้าท่า
โอ้ มาแล้วจ้า
เอาละไว้เอาละว่าคู่นี้ออกมาไม่มีการผ่านพวกโยกย้ายกันทีน้องกันใส่มาแบบเริ่มถึงเลยทีเดียวมาดูที่ว่าเรือนี้ระดับ5ดาวเล่นกันมาหนักหนักเลยทีเดียวใส่ชุดใหญ่ใช้แบบนี้ทั้งมาทั้งคู่ดีที่ว่าดูไม่ออกบอกได้มันเที่ยวนี้ใครจะเป็นใครใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาแบบเริ่มถึงเลยทีเดียวมาดูที่ว่าเอาละไว้เอาละว่าเรือคู่นี้ไม่มีการปฏิบัตินอมหยอมขวางกันแน่นอนไม่มีผ่อนไม่มียุบไม่ท้อไม่แท้ไม่แย่แสคู่ต่อความตอนนี้ลงพายแบบเต็มใบยวกยาวสาวหนีโบที่ปีจากระชากแหลงแสงมาพญานาคราชเจอใครไม่เจอดันมาเจอกับเจมาสำเนียง89เริ่มจะเขย่าแล้วเริ่มจะเขย่าแล้วเจมาสำเนียงบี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 
เอาละครับท่านผู้ชมครับจับตาดูตอนนี้ประมาณ200เมตรจะเข้าสู่ที่ใจวันนี้ถามว่าทำนี้เรียบร้อยทำนี้แบบนี้หนักขนาดนี้โอ้โหโอ้โหไม่ต้องเพิ่มมันจะมีแล้วใช่ไหมกองพอมาติดตอนนี้จะช่วยกันตอนนี้ใส่มาคุณอยู่ตอนนี้ใครจะเป็นใครใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วพญานาคราชพญานาคราชปล่อยเรือไหล ไหล
ไหล ไหล ไหล ไหล
เท่าในแม่ล่ะ
สุดท้ายก็
รั่ว
เข้าเส้นชัย
ว่าแล้วเดียวบ้านคอยต้องสนะ
ก็รอผลการตัดสินของคณะกรรมการเส้นชัย
นิสัย คนแซงมาเอ้ยทางนี้กูค่อยพ่ายขึ้นกันละพะนะ
เป็นการแข่งขันเรือสายเอระหว่างเรือพญานาคราชกับเจ้าแม่ธรรมเนียมคณะกรรมการเส้นชัยร่วมกันตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงิน เรือพญานาคราชเป็นฝ่ายชนะ
เอาละครับท่านผู้ชม ไม่ธรรมดาแล้วครับ พญานาคราชก็พิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าวันนี้น่าจะสุดยอดฮะขอบคุณทีมงานทั้งสองทีมด้วยวันนี้สู้กันมาเต็มที่ฮะ
ขออนุญาตประกาศนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ครับผม
เจ้าของรถน้ำแข็งครับตอนนี้รถท่านจอดขวางอยู่ภายในวัดนะครับกรุณาไปขยับรถท่านด้วยหลังจากดูเรือพญานาคราชกับธรรมเนียมแล้วนะครับสมใจปรารถนา
จะทำการแข่งขัน 12 เที่ยวให้แล้วเสร็จ
ครับผม
คงเหลืออยู่ 3 เที่ยวหลังจากนั้นจะมอบหน้าที่ไปยังกรรมการเทคนิคนะครับได้ดูคะแนน
ครับผม ครับผม ใช่
แล้วจะทำการไขว้สายทันทีครับ
แล้วก็จับฉลากล่องน้ำด้วย
ขอบคุณครับ
โอเคครับเข้าใจตรงนี้เลย
เจ้าแม่ธรรมเนียมรับหอมดีด้วยครับเจ้าแม่ธรรมเนียมครับเหลือท่านลำเดียวครับ1ลัง
นะครับ
เจ้าแม่ธรรมเนียมครับ
จำนวน 48 ขวด มูลค่าขวดละ 35 บาทครับหอมดีแคลเซียมรับและสุดท้าย
อ๋อ เจ้าแม่ธรรมเนียมครับ
เชิญมารับข้างบนเลยครับหนึ่งท่านนะครับหรือตัวแทนที่ฟัง
ผู้บรรยายก็ได้นะครับ
ได้
เรายินดีน้อมรับด้วยความเคารพอย่างสูง
มาดูเที่ยวที่10ท่านผู้ชมเที่ยวที่10นั้นเป็นหน้าที่ของเจ้าแม่ตะเคียนแก้ว
ฝนจะตกท่านผู้ชมตอนนี้กำลังเมฆมืดมาเชียว พายุจะเข้าแล้วล่ะ
ไปรับเอาหอมดีครับท่านสุภการครับ
ท่านสุภการปานเกิดครับไปรับฮอนดี้จาก
สงสัยจะ ตกมาในอีกไม่นานนี่แหละท่านผู้ชม
ท่าน อดีตนายกนะครับ
โอเครอบที่แล้วเป็นฝ่าย
ท่านสนิทแล้วก็
เจ้าแม่ธรรมเนียม
ท่านสมใจเลยนะครับไปแล้วนะครับสุภการครับ
ตกรอบไปแล้วก็
ครับผม
รับเลยครับรับเลย
เดี๋ยวเข้าไปเชียร์
มาดูเที่ยวที่10ท่านผู้ชมเที่ยวที่10นั้นเป็นหน้าที่ของเจ้าแม่ตะเคียนแก้วอยู่ร่องน้ำสีแดงเจอเรือเทพนิมิตอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเที่ยวที่10ไปดูในสายเอ
ก็สรุปแล้ว เรือในเที่ยวนี้ แข่งมาแล้วคนละ2เที่ยว ยังไม่มีคะแนนเลยครับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วเป็นผู้เสียสละทั้ง2เที่ยว เทพเนรมิตพี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์ก็เป็นผู้เสียสละ แต่ต้องมาพิสูจน์กันว่าเที่ยวนี้ใครจะเก็บ3แต้มได้ก่อนกันครับ
เป็นไผฮะ
เรือมาแล้วครับ
มาแล้วจ้า
เอาละครับออกมาไม่หลีไม่หลอไม่ขอจะช้าจะไปจะมาจะช้าอยู่ใหญ่นะพี่น้องใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวมาดูซิว่าทีนี้สุดถึงดีกาอย่างแน่นอนไม่มีคำว่าปรีพนอมยอมขวางมาแล้วพี่น้องใส่กันมาทีนี้จะมาตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายหัวรับสายท้ายรับสายเสี พนักสนามกันไปตะเคียนแก้วตะเคียนแก้วเจอกับเทพเทนเทพในพี่น้องจากสุรินทร์ทิ้งช้างใหญ่เริ่มกดแรงแสงหนี
ออกมาแล้ว เอาละครับท่านผู้ชมพี่น้องจับตาดูตะเคียนเทพเนรมิตบอกว่าไม่ยอมตะเคียนแก้วว่ามันโอ้โหเบียดเสียดคู่นี้ถูกติดตรงนี้หนาแตกใจใส่เข้ามาจากใจไม่ต้องพูดต้องมีประมาณ20เมตรแต่เขาจะขายจะดีอยู่ใส่มามันก็หูต่างไรเดี๋ยวก็รู้ว่าไปตอนนี้ตีเลยนะก็ยังสิเดี๋ยวตีแก้วตะเคียนแก้วจะตีจะเป็นว่าคู่นี้ต้องตีเท่าไหร่ใส่มาพองหน้ามาดูที่ใส่เข้ามาครับทางพุทโธ
นะครับ ต้องฉลุย
ตาแสงก็บอกว่าน้ำเงินแต่มองผมเหินเพียงหัวท้ายเพียง
ไม่ใช่ว่าเห็นแค่กระพานเลิกไม่ใช่ นี่แบบนี้ก็สู้ตายเข้าไป
อันนี้ ผู้ประนะครับนับตั้งแต่กล้องวิดีโอเป็นต้นไปแล้วครับ
เอาละครับตาสีบอกว่าแดงตาแสงบอกว่าน้ำเงิน คนที่เล่นน้ำเงินก็บอกว่าน้ำเงินเข้าคนที่เล่นแดงก็บอกว่าแดงเข้าแต่สนามของเราไม่มีการอนุญาตให้เล่นการพนันนะครับ
กำลังตรวจเช็คเพื่อความชัดเจนท่านผู้ชมเพราะว่าเนื่องจาก
ถ้าอดไม่ได้จริงๆก็บอกว่า
แดง
เล่นครับ
เล่น
เล่น โอ้ยพวกนี้เก่งก็ไปทั่วทีมทั่วแดน
เอาปัญหาเล่นการพนันกับพวกนั้นเล่นกระเทียมกับของกระโดด
เล่นยาวอยู่หรอก
เพลแล้วท่านผู้ชม
ต้องรอผลจากวิดีโอนะครับ
อีกสักครู่หนึ่งท่านผู้ชมกำลังเพลดูอีกรอบหนึ่ง
รอดูช้าๆความเที่ยงธรรมอยู่ที่คณะกรรมการจัดการแข่งขันครับเพราะว่าสนามองค์การบริหารส่วนตำบลต้นท่าของเรานั้นมีความซื่อสัตย์ยุติธรรมอยู่แล้วเพราะว่าเจ้าหน้าที่แต่ละคนนั้นเดินทางมาจากศาลไทยฟง
กำลังเพลงอีกรอบหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นปอป้าจิ้มบองโฉมาหังเจ้าหลงเจ้า และแม่นาง
ถ้าอยากถามแม่นาง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรือคู่เมื่อกี้เนี่ยใกล้เคียงสูสีกันมาก ท่านมองเห็นลำไหนค่อนข้างจะเข้าตา
ถ้าบอกตรงๆเลยท่านอาจารย์แดง เรือคู่นี้ไม่ต้องสงสัย ถ้ามองแล้ว เรือคู่นี้มีสองลำแน่นอน
โว้ไปน้ำมันแน่เลย
ให้ผู้จัดการไปดูเลยประเทศเนรมิตหน่อย สุดยอดใจ หน้าตาให้สมพรำโลก
เรือ เพราะว่ากรรมการให้ความเป็นธรรม เพราะว่าเราไม่ได้ตัดสินด้วยสายตา
ใช่
หากว่าคู่ขี้สูสีนี่ใช้กล้องทันที
ใช่ฮะ
นะครับ
เอาละครับเราจะต้องพึ่งพาอาศัย ชุดตัดสินด้วยกล้องวิดีโอนะฮะคู่นี้
นี่คือเจ้าแม่ตะเคียนแก้ว
สุด
ยอดครับอีสนามเส้นใหม่ท่านผู้ชม
เอาละครับขอบคุณอีกครั้งครับที่สนามท่าวารี ตำบลหัวดอน อำเภอเขื่องในครับจังหวัดราชธานีครับอันเป็นสุดที่รักของทีมงานลูกทุ่งบันหัวเดียวครับขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายด้วย
ครับสูสีมากนะครับ ถ้าเสมอกันในคู่นี้นะครับ ผู้จัดการทีมมาจับสลากเลยนะครับ แต่ต้องดูผลก่อนเพราะว่ายังไม่ทราบว่าผลเป็นอย่างไรถ้าเสมอนะครับ เชิญผู้จัดการหรือตัวแทนนะครับมาจับ
อาจารย์ครับถ้าเสมอนั้นบวกคนละ1แต้มเลยครับบวกคนละ1แต้มเลยนะครับ
สลาก
เราต้องแข่งจบก่อนนะครับที่จะสรุปผลนะครับบวกคนละ1แต้มนะครับ
สรุปได้แล้วครับสายนี้สายเอ
ว่าไปเลยอีกหนึ่งเที่ยวนะครับอีกหนึ่งเที่ยวรอแป๊บหนึ่ง
พี่น้องเส้นชัยเส้นชัย
ฝนตกท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังเพลย์ตั้งหลายรอบ เสมอกันท่านผู้ชม
ผลการตัดสินของคณะกรรมการเส้นชัยร่วมกันตัดสินให้ เรือเจ้าแม่ตะเคียนแก้วกับเรือเทพเนรมิตสปอนเซอร์เสมอกัน
กินกันไม่ลงกินกันไม่ลง
ก็เอาไปคนละหนึ่งแต้ม
เรามาดู สายบีต่อครับอาจารย์ครับมาดูสายบีต่อแข่งจบนะครับดู กรรมการเทคนิคนะครับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็จบ2เที่ยว นะอาจารย์เนาะ
ก่อนที่จะไปถึงเที่ยวนะครับตอนนี้ลูกพ่อพฤติกรรมเราเด้อนะครับไปรถเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
สายบีกับพี่น้องมาดูซิว่าไม่มีการปฏิบัตินอมยอมขวางมาแล้วสู้กันถึงดีกาอย่างแน่นอนกับพี่น้องฟันต่อฟันดูแล้วก็ทุกถูกท่าด้วยลีลาอันเรี่ยวแรงแข็งขันเลยทีเดียวใส่กันมาทีเดียววันระเบิดเถิงเลยทีเดียวคู่ขี้สูสียนน้ำทะลักออกตามลำคอไม่หลีไม่รอไม่ขอเป็นผู้แพ้ที่แน่ๆไม่อยากจะเป็นตัวสำรองในใจจะบอกใครเริ่มเปลี่ยนแรงแสงมาแล้วที่ด้านนาวานาวานาวาเจอกับใครไม่เจอแต่ไม่เจอกับเทพศักดิ์สิทธิ์แห่งที่แห่งพี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์ที่ช้างใหญ่เริ่มใส่กันมาแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมพี่น้องจับตาดูโอ้โหเหลือคนนี้ไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยใส่มาแบบไม่ยั้งเลยทีเดียวหนีเท่าไหร่ใส่มาดาวาสักสิบบอกว่าทีเดียวนะว่าเจอเรือเทพศักดิ์สิทธิ์โอ้โหตอนนี้ประมาณ200 เมตรจะเข้าสู่ที่ไหนหนีเท่าไหร่ใส่มาเทพศักดิ์สิทธิ์นาวาสักสิทธิ์นาวาเขาเลยโอ้โหกินตรงไหนใส่เข้ามาไม่ต้องพูดไม่คุยใส่เข้ามาแล้วครับผ่านพุทโธ
ต้องการอีก3แต้มเพื่อจะเป็น6แต้มเอาละเพื่อจะเป็นพลังบวกเอาแล้วเอาแล้วว่ายังไงร่องน้ำสีน้ำเงินแม่ธิดาว่ายังไงธิดานาวะธิดานาวะพยายามเบียดขึ้นมาพยายามเบียดขึ้นมาเอาแล้วในหัวเริ่มเคาะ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 สุดท้ายก็
รัว
เข้าเส้นชั
เข้าเส้นชั
ย
ย
ปีเที่ยวที่ 11 ระหว่างธิดานาวากับเทพศักดิ์สิทธิ์คณะกรรมการเส้นชัยร่วมกันตัดสินให้เรือเทพศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ
ฝ่ายเทคนิคจะมาดูคะแนนครับ ของ ร่องน้ำ ครับร่องน้ำสีน้ำเงิน เจอกับ เทพพระสุนทรครับร่องน้ำสีแดงเป็นเที่ยวสุดท้ายของรอบแรกแล้วรอดูผลคะแนนครับ
เอาไม่เจอได้มาเจอกับเทพพระสุนทรพี่น้องจากอุบลราชธานี
ใช่
วันนี้จะบทจะบี้ พญาหรือว่าหงฟ้ามหาราชชื่อเหมือนกับหมอลำหน้าจารย์นะ ได้หรือไม่
หงฟ้ามหาราชนี่ อีพอว่าไว้ฟังมีเกิดบ่ท่าน
โอ้มีพอน้ำเขาอยู่มาสันทอง
เห็นว่าก็บ่ได้เกิดได้โกนอยู่เด้อ
อ๋อลูกพญิเกิ้งเทพพระสุนทร
ใช่
พี่น้องจากทุกขุนใหญ่ มีเรือ55ใบพายด้วย15ใบพายเป็นพรพระสุนทร นะครับเรือ40นี่เป็นเทพพระสุนทร
ใช่
แล้วก็มีเรือประเภทโบราณด้วย นะครับ
มักจะบอกว่ากระเทย นั่นคือหม่องไหนคะมัดหน้าตากะดีคิ้วกับโกงโกง
เครื่องมองคิว
เป็นตะขาคืออย่าง
เอาแล้วครับผู้ชมมาดูเรือเที่ยวสุดท้าย
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับเทพศักดิ์สิทธิ์น้อย
ใครอยู่ ว่ามันสิว่าตบมือให้กับกระเทยอุกอัง
ก็ขออนุญาตนะครับกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับท่านพระครูภาวนาชยายุสิทธิ์หรือท่านพระอาจารย์สุริยันโคสาปัญโยความเมตตานะครับที่วัดใหม่สามัคคีวันนี้ด้วยกราบนมัสการครับ
ครับผม 3 ปี 4 ปีแล้วแม่ก็จะทวงเอาทวงเอามาแล้วจ้า
ออกมาเทพพระสุนทรและจ้า
เอาสุดท้ายต้องทำแล้วเป็นแข็งใจหินกันหยุดเจอได้จากต้องกันไปตีทำเองใส่ไปใส่กระดาษแตกกระจายเลยเตะไปสุดท้ายมันจะหงความยังเตะหงกินตรงนี้ใส่เข้ามาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วดูดีๆมีเหบอกเลยว่าดูดีๆมีเหเอาแล้วใส่กันมาแบบขวัญกระเจิดกระเจิงใส่กันแบบระเบิดเถิดเทิงขณะที่ฝนกำลังปล่อยไม่ได้เกี่ยวแล้วฝนฟ้าไม่ส่องเอาแล้วขยับขยี้ปีกันมาไม่ธรรมดาว่าไอ้หงฟ้ามหาราชเริ่มเบียดสิ่งนี้หงฟ้ามหาราชเริ่มเบียดสิ่งนี้เทพพระเริ่มเบียดตี
สุดท้ายก็
เรือ
เข้าเส้นชั
เส้นชั
ย
ย
ว่าแล้ว ยามฝนตกยามใดเพื่อบ้านคอยต้องสนะอยู่แล้ว
ก็รอผลการตัดสินของคณะกรรมการเส้นชัย ระหว่างเรือหงฟ้ามหาราชกับเรือเทพพระสุนทรคณะกรรมการเส้นชัยร่วมกันตัดสินให้เรือหงฟ้ามหาราชที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ
นาฬิกากับอีก2 นาทีเรามีเวลาเยอะนะครับก็จะมอบหน้าที่ให้กับกรรมการกลางของเรานะครับดูคะแนนของแต่ละประเภทของแต่ละเที่ยวว่าใครมีคะแนนเท่าไหร่ใครขยับขึ้นไปเล่นประเภทถ้วยกอใครขยับขึ้นไปเล่นประเภทถ้วยขอ หรือว่าคู่ไหนมีคะแนนเท่ากันนะครับให้ช่วงนี้ดำเนินการได้เลยครับ
ขอบคุณครับ